อบจ.นะคะ ล่าสุดค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเพิ่มสีสันนะคะนำไก่ฟ้าสีสันสวยงามมาเป็นสมาชิกใหม่ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการรับมอบไก่ฟ้าจำนวนแปดตัวอายุสองปีเป็นไก่ฟ้าสายพันธุ์เยลโล่สีสันสวยงามจำนวนห้าตัวเป็นตัวผู้สามตัวและตัวเมียอีกสองตัวส่วนไก่ฟ้าพันธุ์โกลเด้นอีกสามตัวเป็นตัวผู้หนึ่งตัวและตัวเมียอีกสองตัวจากนายสุจินแสงแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนที่มาออกกำลังกายรวมทั้งเด็กๆและนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาพักผ่อนค่ะ
ทั้งนี้สวนสาธารณะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเป็น ห้า ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่หงส์ขาว หงส์ดำ แพะแคระมินิปิกมี่ เป็ดแมนดาริน ปลาคาร์ฟ และล่าสุดค่ะก็คือไก่ฟ้า ขณะเดียวกันได้มีเสียงเรียกร้องจากประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้ทางนายกอบจ.เชียงใหม่ สร้างสนามเด็กเล่นและของเล่นสำหรับเด็กๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ